รีบๆใส่ชี้คนกำลังเหนื่อยเนี่ยหิวอยากกินน้ำเย็น
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอา
อยู่ไหนวะเอ้าน้ำยังไม่ใส่ให้กูเลย
นี่ลิศเอาน้ำเย็นๆเอามากินอะไรตรงหัวโอ้ลิศเอ้ยลิศมานี่เร็วจะใส่ให้โหอยู่ข้างล่างก็อยู่ไม่ได้
ไปอยู่คนเดียวมันเหงาอ่ะใครจะอยู่คนเดียวได้อ่ะขึ้นมาทำงานข้างบนก็ไม่เอาเรามาด้วยโถ่เอ้ย
ไปเร็วเดี๋ยวใส่น้ำให้ไปอันนี้ต้องกินน้ำน้ำเย็นด้วยนะไม่ใช่น้ำธรรมดาว้ายโหลดแล้วกินน้ำธรรมดาก็ไม่ได้ต้องกินน้ำเย็นอีกต่างหากไปนี่เดี๋ยวใส่ให้ไปนี่เร็วเร็ว
รีบๆใส่ชี้คนกำลังเหนื่อยเนี่ยหิวอยากกินน้ำเย็น
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอา
อยู่ไหนวะเอ้าน้ำยังไม่ใส่ให้กูเลย
นี่ลิศเอาน้ำเย็นๆเอามากินอะไรตรงหัวโอ้ลิศเอ้ยมากินอะไรข้างบนกินข้างล่างนู่นมากินอะไรตรงขวดน้ำมาลิศ
เอ้ยสดชื่นจังเลยน้ำเย็นเย็นชุ่มฉ่ำ
เอาไปเก็บแล้วนะพอนะกินให้หมดนะเอาไปเก็บแล้วมันอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวว่ะเดี๋ยวต้องเอามันไปไว้ข้างล่างแล้วสักช่วงบ่ายๆครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายห้องผมมันจะร้อนแล้วมันจะทำงานไม่ได้มันไปดิไปกินให้หมดดิไปวุ่นวายจริงๆเลยโอ้มาทำงานก็ต้องเอามันมาด้วยนะทุกคนไปดิไปกินให้หมดเดี๋ยวเนี่ยเวลากินเสร็จก็มาอยู่ตรงพัดลมเนี่ยเห็นไหมลมเย็นๆหมาผมนี่มันแปลกนะครับมันเวลามันกินเสร็จเห็นไหมมันชอบมันชอบอยู่หลังพัดลมเห็นไหม
เอาไม่มีเพื่อนเล่นเลยร้อนก็ร้อน
ไปอยู่เฉยๆไปไปอยู่เฉยๆนะไปนอนนะนอนตรงนู้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนอนตรงนี้ไปนอนตรงพัดลมเนี่ยไปเดี๋ยวไปนอนตรงพัดลมนะไปอยู่เฉยๆบ้างโอ้ปวดหัวว่ะ
ไหนแล้วของเล่นหนูไปไหนเนี่ยลูกบอลหนูก็ไม่มีเชือกหนูก็ไม่มีไม่มีอะไรเล่นเลยเอาเอาไปเก็บไหนวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเอาให้ไปเลยเมืองมากวุ่นวายแม่งดูดิวัวแม่งก็กัดขาดมาแล้วโถ่เอ้ยนี่ก็มีแค่นี้แหละสองชิ้นไปมาเร็วเล่นอยู่เนี้ยก็นอนนี่เลยไม่ต้องไปไหนนะอยู่นี่แหละเออเล่นตรงนั้นแหละอยู่เฉยๆน่ะ
เฮ้ยเล่นคนเดียวไม่สนุกเลยอยากมีเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
อยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปมันตรงนั้นมันร้อนโอ้ยอยู่ที่มันแบบมีพัดลมดิมันจะได้ไม่ร้อนเออแล้วก็มาหอบน้ำลงน้ำลายยืดหมดปวดหัวเลี้ยงหมานี่เนาะ
ปวดหัวแล้วหนูมาเลี้ยงทำไมเล่าปล่อยหนูอยู่ฟาร์มตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว
เล่นให้มันเบาๆเดี๋ยวโหเย็นหมดแล้วนะดูดิดูมึงเล่นพังหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมันขาดหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นมันขาดไหมเล่นเบาๆหน่อย
จะมายุ่งอะไรเล่าคนก็เล่นของเราคนเดียวทำงานก็ทำไปเลยมายุ่งกับหนูทำไมเนาะ
เออลิ้นมันจะกัดโดนสายไฟนะอุ้ยวุ่นวายจริงๆเลยว่ะเฮ้ยนี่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 อันนี้อันนึงนี่นี่นี่ลูกบอลนี่ลูกบอลนี่เล่นอันนั้นจนขาดหมดแล้วเนี่ยเล่นมันเบาๆหน่อยอีดำอีดำ
อีดำ
นี่นี่อีดำอีดำคล้องพวงมาลัยกันพวงมาลัยเนี่ยอีดำไปอยู่ตรงพัดลมเนี่ยอย่าให้หลุดรัศมีตรงนี้หลุดจากตรงนี้ไปไม่มีแล้วนะพัดลมอ่ะไปเข้าไปข้างในจะนั่งอุ้ยปวดหัวเลี้ยงหมานี่ปวดหัวนะครับเลี้ยงเหมือนลูกไปเข้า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 ไปไปอุ้ย เอาไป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 เข้าไปข้างใน เออจะขยับเก้าอี้เข้าไปแล้วเออเนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละปวดหัวจริงๆเลยเอาพัดลมไหมเอาไปตัวนึงเลยเอาเอาพัดลมตัวนี้ให้ตัวใหญ่ให้ไปเลยตัวหนึ่งเอาเอาฝั่งขวาให้อีกตัวนึงเอาเอากูไม่ต้องได้แล้วทีเนี้ยพัดลมเออนั่นโอเคแค่นี้เลยอะ โอเคไหมเล่นตรงนั้นแหละ
โอ้ยอะไรมันช่างกัดขากูทั้งวะกัดกูทุกวันเลยหมดเลยคนกำลังจะมีความสุขเมื่อไรหมัดกูจะหมดสักทีเนาะ
เออเล่นตรงนั้นนะ ไปแยกย้ายกัน ลิศก็พักผ่อนพ่อก็ทำงานแค่นั้นแหละ